วันนี้เรามานั่งฟังธรรมกันแล้ววันนี้ก็เป็นวันพระ <coughs> วันพระสิบห้าค่ำ เดือนกลาง กลางเดือนสิบเอ็ดแหละ <coughs> เป็นวันพระ เป็นวันออกพรรษา นั้นออกพรรษาก็คือ สิ่งที่พระท่านอยู่จำวัดในพื้นที่นั้นๆแล้ว ได้แสดงธรรมโปรดสัตว์แล้วต่อไปต้องวิเวกหาที่อันสงัดเพื่อแสวงหาธรรมต่อๆไป เรื่องกิจของสงฆ์ก็คือเรื่องการแสวงหาธรรมให้ตนมีที่พึ่งของตน โดยอาศัยหลักพระธรรมคำสอน หลักพระธรรมคำสอนที่พระสงฆ์เขาแสวงหาธรรมเขาแสวงหากันมักมักจะเป็นธรรมภายใน ธรรมนอกเป็นเรื่องของอุบาสกอุบาสิกาคือทานวัตรศีลวัตรพระโดยมักจะภาวนาวัตร ไอ้ธรรมภาวนาวัตรเป็นศาสตร์จิตตสิกขาเป็นการศึกษาธรรมปรมัตถ์ตรงนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เพราะมันมีเกี่ยวกับอดีตและปัจจุบันไปถึงอนาคต นั้นธรรมะจะมีอนาคต คือเรื่องเก่าๆเรื่องของศาสนาที่เข้ามาเกี่ยวกับพระราชานำศาสนามาใช้เพื่อปกครองแผ่นดินตั้งแต่สมัยสุโขทัยเขาเรียกยุคสุโขทัย ทางใต้ก็ยุคธรวดีลงยุคศรีวิชัย มันเป็นยุคเข้ามาทางเขตไหนถิ่นไหนก็เป็นยุค ยุคสุโขทัย ยุค เชียงแสน ยุค ธรวดี ยุคศรีวิชัยมันมียุคมียุคของเขา ไอ้เรื่องยุคเนี่ยหมายถึงเป็นอดีต อดีตเป็นเรื่องราวของศาสนา แต่มันเป็นปัจจุบัน ไอ้ปัจจุบันก็คือมันต่อเนื่องมาเป็นอดีตอดีตอดีตปัจจุบันมันต่อเนื่องกันไปถึงอนาคต อนาคตมาจากอดีตอดีตปัจจุบันปัจจุบันอนาคต นั้นศาสนาจะมีอดีตปัจจุบันและอนาคต นั่นในปัจจุบันของเราเนี่ย คือการศึกษาปัจจุบันนั่นคือการศึกษาอดีต ก็คือศึกษาเรื่องราวอดีตที่มันเป็นปัจจุบันและไปสู่อนาคต อนาคตในเรื่องของศาสนาเนี่ยหมายถึงว่าคนทุกคนแต่ต้องอาศัยศาสนาเป็นหลักมรรคเป็นแนวทางปฏิบัติไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นสังคมที่ดีขึ้นสติปัญญาดีขึ้นพฤติกรรมการกระทำดีขึ้น มันเกี่ยวข้องกับปฏิปฏิบูชามันมีปัจจุบันที่ดีขึ้น อันนี้ปัจจุบันที่ดีขึ้นก็ต้องไปศึกษาย้อนกลับไปว่าอนาคตมันมีการเจริญรุ่งเรืองมาได้อย่างไรในสมัยนั้นยังไม่มี เอ ไอ สมัยใช้เกียนไม่มีรถไม่มีรถแบบนี้ไม่ใช้ม้าลากใช้เกียนใช้วัวใช้ควายใช้แรงงานยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยแต่เขาก็เจริญ เจริญจนกระทั่งมันมีแผ่นดินที่มันอุดมสมบูรณ์เจริญมากทำมาค้าขายเจริญมาก ถึงจะมีคนที่ต้องเป็นโจรโจรต้องกลับใจมาอยู่ในสังคมที่มีศีลธรรมทำให้สังคมสังคมเราเจริญมาตลอด ตรงนี้น่าคิด นั้นคนยุคปัจจุบันเนี่ยที่ศึกษาธรรมะในปัจจุบันเนี่ย บางทีปัจจุบันของเราเนี่ยกับอนาคตเนี่ยในอดีตเนี่ยมันต่างกันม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 ันคนละโลกเลยนะ มันคนละขั้วเลยนะ มันธรรมะปัจจุบันเนี่ยมันธรรมะมันลำบากจริงไม่ได้ทุกข์จริงไม่ได้เจอปัญหาจริงไม่เจออุปสรรคจริง มันมันไม่ได้มีอะไรดีมันแต่อาศัยแผ่นดินเขาเลือดเนื้อเขาชีวิตเขานะพักตำแหน่งเขาแล้วมาพูดธรรมะปัจจุบันที่ตัวเองสบายแล้วเพราะได้กินดีอยู่ดีแล้วสบายแล้วไม่ยากแล้ว สมัยก่อนเนี่ย ถ้าคุณย้อนไปสักร้อยปี คุณจะรู้ว่าไอ้ร้อยปีเนี่ยที่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันก็เห็นไอ้ที่ที่มันไม่เจริญแต่ก็อยู่กันเป็นสุข เข้าไปทางน้ำทางเรือกันทางถนนไม่ค่อยมี การติดต่อคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ติดต่อกันแบบนี้ มันต้องมีไปรษณีย์ไปส่งต้องส่งตัวนี้ต้องมีไปรษณีย์วิ่งไปส่งไปจะเจอกันทีจะรู้เรื่องทีเป็นเดือนๆ นั่นสื่อสารมวลชนเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกวันนี้ คนมันก็ไม่เหมือนกับทุกวันนี้เพราะว่าสังคมแต่ก่อนมันไม่เหมือนทุกวันนี้คนมันน้อยแผ่นดินมันกว้างใหญ่ไพศาล นั่นยุงเหลือบยุงคืออันตรายมันเยอะเหมือนกันดีกว่า อันตรายจากธรรมชาติอันตรายจากโจรอันตรายจากความอดอยากลำบาก อันตรายออกจากสังคมที่มันยังไม่ไปเป็นปึกแผ่นแน่นหนา แต่เขาก็ใช้ศาสนาเป็นจุดศูนย์รวมโดยใช้ก็เรื่องเครื่องหมายบูชา นั่นเรื่องราวของกษัตริย์ธิราชกับศาสนาเนี่ยมันสัมพันธ์กันไปสัมพันธ์กัน นั้นบุคคลที่สัมพันธ์กับศาสนาที่ทำให้ศาสนารุ่งเรืองเนี่ยคือกษัตริย์ กษัตริย์เนี่ยปกครองบ้านเมืองแล้วจึงนำศาสนามาเพื่อให้ประสบนิกรของท่านเดินตามเส้นทางศาสนา ศาสนากับกษัตริย์แผ่นดินนี้เป็นไปเพื่อพุทธบูชานั่นเป็นเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์ คนเราเรามีสติจริงๆนะจิตมันเข้าถึงสติอสังขตธรรมนะ จิตเนี่ยมันทำให้จิตมันทำให้จิตสิ้นตัวตน เมื่อจิตเราสิ้นตัวตนปั๊บเราจึงรู้จักควรไม่ควรมันจึงเข้าใจธรรมะอดีตและเข้าใจธรรมะปัจจุบันคืออนาคตนั้นจึงเป็นธรรมะที่มีค่ามากในปัจจุบันเนี่ย คุณรู้ไหมคุณจะดีได้อย่างไร ก็รู้คุณของธรรมที่มันเป็นตัวปัญญามันทำให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิตที่แท้จริงของกษัตริย์ธิราช ของพระบิดามารดา ของพระพุทธเจ้าของคนเก่าๆโบราณเขาเรียกคนยุคเก่ายุคพันปีสองพันปีที่เป็นยุคที่มีน้ำใจมีความซื่อสัตย์อดทนเสียสละไม่เห็นแก่ตัวสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาจนเป็นแผ่นดินไทยกู้ชาติกู้แผ่นดินให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินไทยไม่เป็นทาสของใครเขาเหนื่อยเขาลำบากกันมาเท่าไร คุณจะมานั่งใช้ลมปากพูดแค่นี้อะไรไปเนี่ยนะ พูดแบบนี้มันดูถูกมันทำให้ธรรมะเลวลงไอ้นี่บาปชัวร์เลยนี่ไอ้นี่นี่ในแหละคุณชัดๆเลยไอ้ธรรมะนี่นะที่คุณรังตื่นธรรมะประเภทนี้เนี่ยคุณไม่เข้าใจในอดีตเลยนะแล้วอนาคตคุณมองอนาคตให้เป็นไปด้วยนะคุณว่าคนถ้าเชื่อแบบนี้คุณว่าอนาคตจะชิบหายไหม คุณมองอนาคตที่มันเปราะบางมากไหมนิสัยคนเรามันจะอยู่กันยังไงมันจะรุ่มรวยได้ยังไง มันจะเข้าใจจุนเจือกันยังไง มันจะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จะสามัคคีมันยังไงมันจะทำยังไงกันมันใช้เหตุผลไหนกัน ไอ้นี่มันเป็นลักษณะตรรกะเพียงพูดจาดูดีฟังดีในปัจจุบันถามไอ้ปัจจุบันที่เชื่อเนี่ยในกลุ่มของความเชื่อเนี่ย มันทำให้สังคมเติบโตได้ไหม มันทำให้สังคมนี่มีความเป็นปึกแผ่นแน่นหนาได้ไหม มันเรื่องจริยธรรมทางใจหิริโอตปะคุณธรรมซื่อสัตย์กตัญญูรู้จะควรไม่ควร พ่อแม่ยังเป็นขี้ข้าลูกเลย ให้ลูกสบาย พุทธเจ้ายังเป็นขี้ข้าพุทธบริษัทเลยเพื่อให้พุทธศาสตร์มีศาสนาอยู่ที่ศาสนาอาศัย กษัตริย์ยังเป็นขี้ข้าประสงค์นิกรเลยต้องลำบากต่อสู้อริราชศัตรูเพื่อมีแผ่นดินให้คนไทยอยู่ และไอ้เราคนไทยเนี่ยทุกวันเนี่ยมันคิดอะไรอยู่วะ คิดเรื่องหมดกิเลสตัดกิเลสทำไม่คิดเรื่องบุญคุณพระคุณแผ่นดินที่มีเรื่องมีเรื่องราวประวัติศาสตร์เล่าไว้จนเป็นแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินแผ่นดินธรรมเป็นแผ่นดินเงินเป็นแผ่นดินทองแผ่นดินธรรมเป็นที่อยู่อาศัยของลูกหลานยุคนี้สมัยนี้อยู่และเป็นสุข คนเราเนี่ยถ้าขาดสติปัญญาในความรู้และความเข้าใจในศีลธรรมในจริยธรรมในหลักญาณตัวสติสัมยาตัวญาณเนี่ยนะ ถ้าคุณเข้าไม่ถึงแล้วก็ตัวตนคุณจะมาเยอะแยะเลยเขาเรียกเขาเรียก สัตตทิฏฐิ มันมีความเชื่อมั่นในความรู้ของมัน ผมเป็นคนฟังธรรมะนะและผมก็เป็นคนปฏิบัติธรรมนะผมจะไม่ทิ้งเส้นทาง พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ แล้วก็เส้นคุณนี่เป็นเส้นเส้นประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษามากเป็นความดีที่สวยงามเพราะเส้นเสียสละ เป็นไปเพื่อการส่งเสริมบุคคลให้เราอยู่ดีกินดีมีสุขเป็นการเกื้อกูลสงเคราะห์ด้วยน้ำใจกตัญญูปรารถนาดีเป็นเส้นทางพรหมวิหารธรรมเป็นเส้นทางของจริยธรรมศีลธรรมเป็นเส้นทางธรรมที่เราปฏิบัติเพื่ออนาคตที่ดีให้แก่ลูกหลานต่อไป ไม่ใช่มาอะไรวะสิ้นคิด พูดธรรมะสิ้นคิดมันแดกอะไรกัน สิ้นธรรมะตื่นธรรมธรรมะอะไรที่คุณตื่นนะ พูดจาอนาคตมันชิบหายหมดเลยคนก็เชื่อคนก็ชอบแต่ธรรมะคือศาสนานะคุณต้องเข้าใจมันมีประวัติศาสตร์ที่มันมีเรื่องราวเล่าเอาไว้เลือดเนื้อและชีวิตความทุกข์ยากลำบากเพื่อรู้ความทุกข์ยากลำบากเพื่อประสบนิกรมีศาสนามีคือแผ่นดินมีอุดมความอุดมสมบูรณ์เป็นเรื่องราวให้คุณได้กินได้อยู่ได้ใช้เรื่องศาสนาวัตถุจะเป็นศาสนาธรรมศาสนาบุคคลเรื่องราวเหล่านี้ไม่เกี่ยวประวัติศาสตร์ถึงปัจจุบันเราพวกเราคนยุคเก่าๆไม่เหมือนกันแล้วพวกเราพวกขี้โม้คุยโต มันเหลวไหล เอามองให้ลึกซึ้งเลยนะฉันพูดเนี่ยคุณต้องคิดให้ลึกซึ้งเลยนะถ้าคุณมีสติปัญญาย้อนอดีตได้เนี่ยคุณจะคิดถึงแล้วคุณจะร้องไห้ทีเดียวนะ ถ้าคุณมีญาณจริงเนี่ย พ่อแม่ลำบากขนาดไหนปู่ย่าตาทวดยุคเก่าๆสมัยเก่าๆเนี่ยเขาต่อสู้กู้ชาติมาจะเป็นชาติไทยขึ้นมาได้เนี่ยจะมีแผ่นดินไทยให้มนุษย์ลูกอย่างเราอยู่นั้นแล้วอุดมสมบูรณ์ทุกวันเนี่ยสบายหมดแล้วแล้วคุณเอาความสบายของจากจากเลือดเนื้อชิดชาวบ้านเขาแล้วคุณมานั่งพูดธรรมะปากพล่อยๆแล้วอนาคตพวกเราจะเป็นยังไง คุณอย่าพูดอะไรให้มันล่อแหลมกับความชิบหายสิธรรมะเนี่ยมันเชื่อแล้วเนี่ยมันทำให้สังคมในอนาคตเนี่ยมันชิบหายหมดเพราะอดีตเขาทำไม่ดีในปัจจุบันอนาคตก็ดี รัตนโกสินทร์นี่มันทำให้มาจากโอ้โหพอมันจะเป็นรัตนโกสินทร์มาได้เนี่ยศึกสงครามเก้าทัพน่ะ เราเนี่ยมันน้อยกว่าเขาแต่ก็ต้องต่อสู้จะไม่ได้หลับได้นอนนะ กินกันลำบากอยู่กันลำบากคนไทยซุกหัวอยู่ตรงไหนมันจับเป็นทาสเป็นขี้ข้าไปหมดเป็นไพร่เดินเบี้ยเขานะ เป็นกัวเป็นก๊กอ่ะ มันก็ยากลำบากไปหมดอ่ะ คุณต้องดูประวัติศาสตร์ด้วย ประวัติศาสตร์เนี่ยมันคือพุทธศาสตร์ ประวัติศาสตร์ชาติประวัติศาสตร์แผ่นดิน ประวัติศาสตร์การเสียสละเป็นเรื่องศาสนามันมีเกี่ยวข้องกันทั้งนั้นแหละครับ มันยังไม่มองว่าธรรมะอยู่แค่สติพุทโธสิ้นคิดสิ้นคิดก็คือดับดับภพดับชาติ คุณยังไม่เข้าใจเรื่องญาณจริงๆเนี่ย เรื่องศาสนาที่มันมั่นคงทำทุกคนอยู่เป็นความผาสุกศาสนาที่เป็นคุณคุณก็คือคุณที่เป็นคุณค่ามหาศาลเป็นคุณ เป็นที่พึ่งทางใจเราเราต้องกราบไหว้แผ่นดินไทยเราต้องกราบไหว้ต้นเราต้องกราบไหว้แผ่นดินเหมือนกันทุกอย่างแผ่นดินที่เราเหยียบเราต้องกราบไหว้ ต้นไม้ภูเขาสายลมแสงแดดน้ำท่าลูกเทพเทวดาคุณค่าชีวิตที่แผ่นดินนี้มันเกิดมาจากเลือดเนื้อถ้าไม่มีแผ่นดินนี้เลือดเนื้อก็คงจะไม่มีที่นี่เลือดเนื้อมันคือแผ่นดินนั้นเราต้องมานั่งคิดให้ถึงอดีตถึงปัจจุบันในการคิดก็เราให้ถูก คุณไม่ไปตีความพระไตรปิฎกหรอกคุณผ่านไปในญาณจริงๆคุณจะเข้าใจเรื่องศาสนาเรื่องตถาคตา คุณของพระพุทธเจ้า กว่าจะสร้างศาสนาขึ้นมาให้คุณรู้เนี่ยมันคือ คุณของกษัตริย์ตาธิราช คุณของกษัตริย์ตาธิราชเนี่ยมันสร้างแผ่นดินด้วยหอกดาบขุนศึกนักรบจนกระทั่งมามอบแผ่นดินให้กับพระพุทธเจ้าเป็นแผ่นดินธรรม แล้วพอมันจะเป็นเรื่องราวของจริยธรรมศีลธรรมให้กลมกลืนเป็นที่ความเป็นความผาสุกของหมู่สัตว์ได้เนี่ยมันคือความทุกข์ยากลำบากของผู้ใหญ่ที่เขาทำกันมา เป็น